เอาละสิ ได้เวลามารับประทานอาหารเที่ยงกันแล้วกับเจสซี่หัวฟูเพื่อนๆวันนี้ตอนนี้เวลาเที่ยง 56 นาทีนะคะ เราก็จะทานอาหารเที่ยงกันนะคะ ช้าหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะเพื่อนเนาะช้าไป1 ชั่วโมงปกติอาหารเที่ยงต้องกินเที่ยงตอนนี้เรามากินตอนบ่ายโมงตรง สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะคะ วันนี้เจสซี่หัวฟูมาชวนเพื่อนๆลดความสวยนะคะ วันนี้เราจะมาทานข้าว อกไก่ตำแตงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาแอบดูดาบมาไกล <laughs> ดาบมาไกลไลฟ์สด <laughs> น้องโอ๊ตมา น้องโอ๊ตมา เอามาแอบดูดาบมาไกลไลฟ์สด <laughs> ในระหว่างเราแอบดูดาบมาไกลแล้ว เราก็จะแวะมากินข้าว มาใช่แม่พี่แอนจะเห็นไหมของค่อยอร่อยหรือเปล่า เป็นตาแสบบออย่าเบิ่งแน่อย่าเบิ่งแน่แม่ใหญ่แอน อ่ะผู้บริหารชามาดิบิสมาเราก็จะยั่วยวนท่านไปเรื่อยๆ แล้วน้องโอ๊ตก็อยากจะกินมากเลย น้องโอ๊ตจะมาจกไข่ต้มไปเลยหนึ่งใบ ให้พี่แอนส้มตำไปฉ่ำไปเลยบรานี่แล้วโอเคอกอบอบอ้วนๆเป็นของหนูมาลีนั่นเอง หนูมาลีบอกว่าทุเรียนเพิ่มไหมคะ ไม่มีค่ะ โอ้ยหากินยากโพดทุเรียนไว้โอ๊ตโดดจากการเป็นแอดมินมาไกล มาฟาดตำแตงกับพี่แอนกับนามอริสกันอยู่ตรงนี้หนูมาลีนะคะท่านหนูมาลีเป็นด็อกเตอร์ใน future coming soon นี้นะคะ บอกว่าอยากจะมากินตำแตงกับพี่แอนกับน้ำมาก แต่ว่าน้องโอ๊ตขอกินก่อนพี่นพรบอกว่าอุ้ยหิวจังเลย มามาพี่หวยมาเถอะแม่มากินข้าวกำเพื่อนๆเห็นไหม พี่แอนข้าวกำข้าวกำข้าวกำร้อนๆเม็ดอวบๆถ่ายลงไป <laughs> ถ่ายลงไป <laughs> แล้วลูกสาวก็มาปิดไลฟ์ของดาบมาไกลเราก็จะเปิดขึ้นมา เพราะว่าเด็กไม่รู้เรื่อง เด็กคิดว่ามาม่ามาม่ามาดูเขาทำไมมาม่าไม่กินข้าวมาม่าก็บอกว่าอ้ายไม่ได้มาม่าต้องกินไปดูไปตำแตงไข่ต้มอกไก่ล้วนๆพี่แอนมาแต่แม่พี่แอน อยากกินไข่ต้มกับตำแตงมากเลย <laughs> ยั่วยวนกันไปยั่วยวนกันไป อกไก่นุ่มๆอวบๆป๊าดหนังก็บ่ให้ข่อยกินแนวมักข่อยบ่ให้ข่อยกิน ไม่กินก็ได้วะ กินไก่ต้มก็ได้วะ <laughs> พี่แอนสวัสดีค่ะ พี่แอนสวัสดีค่ะ พี่แอน อุ้ยอกไก่อกไก่อวบๆน้องโอ๊บมามาตำแตงบอกเลยว่าแซ่บมากแล้วพวกนั้นจะน้ำตาน้ำลายไหลกัน โอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง แซ่บแซ่บตำแตงตำเองมานั่งหันเนี่ยพี่แอน ใช้เวลาเตรียมอาหารทั้งหมด1 ชั่วโมงครึ่ง ไม่ใช่เขาลงไลฟ์สดมาหิวตาลาย ก็รีบมาโลดนะรีบมาเตรียมแตงตำพี่แอน มาเพื่อนมาทานด้วยกันพี่แอนทานด้วยกัน ค่อยจะไปนั่งกินแล้วนะค่อย กินไลฟ์สดไม่ไหวค่อยหิวมากค่อยไปแล้วค่ะ3 นาทีผ่านไปแล้ว พี่แอนทักทายน้องโอ๊ตไปนะคะ สวัสดีค่ะพี่แอน พี่แอน มากินตำแตงด้วยกัน ว่างว่างคุย <laughs> เอา คือจะได้มีมือจะได้ว่าง จะได้ดูดาบมาไกลไปด้วย ดูดาบมาไกลกัน ดูดาบมาไกลกันอ่ะแน่แน่แน่ยั่วยวนยั่วยวนยั่วยวนดาบมาไกล ในระหว่างดาบกำลังพูดไลฟ์สดอยู่นั้นเราก็เอาส้มตำเราของเราไปยั่ว <laughs> ยั่วดาบ บอกดาบว่า อยากกินบ่ละตำแตงป่า เอาไปก่อนหิวหลายบ๊ายบายจ้ะ